เออ เราจะต้องตัดต่อดีๆ เลย
ยังดอก สวัสดีครับพี่น้อง
เอาเดี๋ยว บันไดกูบ่ลงบ่ได้ เอามาทำแม่บันไดน่ะนะ สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้นะครับ เฮาจะไปแกล้งน้องๆ กันนะครับ น้องมันอยู่พู้นนะครับ พู้นนะ เฮาจะไปแกล้งกันนะครับ ว่ามันเฮ็ดหยังกันอยู่ เฮาจะไปเบิ่งกันก่อนนะครับ ว่ามันเฮ็ดหยังกันนะครับ เฮาจะไปเบิ่งเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ไปเลยนะครับ ตอนนี้ไปเลย มาเที่ยวบ้านที่ทางนาอ๋อมนะครับ ตอนนี้เฮาเป็นหยังมา หามาเฮ็ดหยังกันนะครับ เด็กน้อย อาจจะขี้ดื้อขี้มึนก็ได้ครับ ซุมื้อนี้ เฮ็ดหยังกันอยู่ พวกวัยรุ่นไง เบิ่งกันก่อนนะครับทุกคน เฮ็ดหยังสัว เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง
สวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีครับพี่น้อง
เฮ็ดหยัง
เจ้าเห็นข่อยคอมเมนต์ไว้ของร้านเนี่ย
เห็น เมนแรกเลย
ครับพี่น้อง
ยังอีก
ผมมีคลิปลงหาถ่ายยูทูบเล่น อ้าว เฮ็ดหยังกัน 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 อู้ ไก่ทันได้สุกแล้ว มันกินไก่ดิบแต่บักอันนี้เบิ่ง เงินตะปอบ ผู้ใดทอด ผู้ใดทอด
บักนี่แหละ
ผู้ใดทอด
คนนี้
คนนี้ทอดเตะ อีผู้หญิงคนนั้นไปไสน่ะ บ่ได้ทอดเตะ บ่ได้ทอดเขาเตะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมากินไก่นะครับ สวัสดีครับพี่น้องๆ
พาไปบ้านก่อน
เอามารีวิวไก่ก่อนนี่ ไก่นี่ตัวละจักบาทนี่ไก่
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เราจะมากินไก่
ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง 15 แม่นสิวะ
ก็ตัวละจักบาทนะ
ตัวหนึ่ง 20 ตัวหนึ่ง 24 เอ้ย ตัวหนึ่ง 14
ผมอยู่ค่ะ
เอ้ย เจ้าลงไปดอกเจ้าอ่ะ
ห้อย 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 ห้อย
ผมอยู่ค่ะครับ
อย่าลืมลงเด้อ
เออ เราจะต้องตัดต่อดีๆ เลย
ยังดอก สวัสดีครับพี่น้อง
เอาเดี๋ยว บันไดกูบ่ลงบ่ได้ เอามาทำแม่บันไดน่ะนะ กูสูกูลงบ้านบ่ได้สู
โดดลงมา
กูย่านหีกูหักเนี่ย
โอ้ มีต้องกระบอก
เออ เออ ไฟซอยกูตายซะ
บ่มีไฟ
เอาบันไดขึ้นมาให้พี่แน่ บันไดพี่แน่
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวกำลังไป
ไกลมีไกลนี่ จะสั้นๆ เฮ็ดดีๆ เนี่ย
อย่าเอาอันไหนนี่กำลังตัวให้แผลมันจะล้ม
เด็กน้อยก็อุตส่าห์หาอันบันไดให้ จำพี่เนี่ย อุ้ย อย่ากวนพี่หลาย พี่จะลงพี่ฟ้าว
ลงมา
ลงบ่ได้เนี่ย เอาลงบ่ได้ มา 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 เร็วๆ มาให้พี่ก่อน เออ พี่จะลงไปเนี่ย เดี๋ยว
เออ อิ่มยังหักเลยครับ
เดี๋ยวจะเฝ้า เดี๋ยว ว่าจะเฝ้า ตอนนี้เด็กน้อยก็กินอิ่มแล้วนะครับ ตอนนี้มันเอาบันไดผมออก แต่ผมก็ลงได้นะครับ มันอันนั้น
ครับ ไก่ดิบครับ
ไก่ดิบ ไก่นี่น้อง ไก่ดิบ เบิ่งมันทอดเลยของมัน พี่น้องเบิ่งมันทอด เบิ่งมันทอด เบิ่ง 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 เด็กยิ่งครึ่งเอา เลือดแดงสาดนะ เอาเนี่ยมันอันนั้น สูจะกวนกล้องกูสู เบิ่ง เบิ่ง เเบิ่ง จงจังได๋มากินได้บ่เบิ่งนี่ อันคุณรู้สึกจังไดครับที่
ปวดเด้ไอ้ปูดน้ำเด้
รู้สึกจังไดนี่ ภาษาปัจจุบันพี่แตกมันเขาอันนั้น
ฮ้อนแต่
บ่อันนั้นมันหลุดมือ มันหลุดมือ ยังเท่ครับพี่น้องยังเท่ครับ
เอาติ๊กน้ำดิ
ไปยกกระติกน้ำไป เออกินแล้วมันก็ไปชอบแล้วไปเก็บเลยกินแล้วก็ต้องเก็บซอยกัน
เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวยังตับ เดี๋ยวมองไว้โทรศัพท์
ความเหนียวโตมันนะครับพี่น้องมันอย่างได
น้ำอาบ
ปัด
เอ้ยน้ำอาบอยู่เด้อ อาบน้ำเช้าเนาะ
นี่ผมหล่อสุดครับนี่
โอ้
แต่หน้าตาหล่อมากครับ
ยกด่าก็
บ่เคยทดสอบกันเนี่ยคิ้วคิ้วเก่งทองคิ้วเก่งทองเก่งทอง
อย่ามันความรุนแรงเดี๋ยวเบิ่งเด็กหน่อยเบิ่งไม่ได้